สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมปันนะครับในรายการ Fit Royal Spec นั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการ Fake จี พี เอส นะครับ โดยใช้แอปเอ่อ Fly gps นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอพูดว่า การที่จะใช้แอปนี้ได้นะครับจำเป็นต้องมี Android หกจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Marshmallow นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับ วิธีเช็คก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาดูที่นี่ครับเวอร์ชันของ Android กดรัวๆก็เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ให้ทุกคนเปิดโหมดผู้พัฒนาก่อนนะครับ ก็ให้กดที่หมายเลข build นะครับเนี่ยนะฮะ กดไปหกหรือแปดครั้งผมจำไม่ได้ กดไปจนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีนี่ขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนไปเปิดอันนี้ไว้ก่อนเลยครับ นี่เลื่อนลงมาให้เจอคำว่าเลือกแอปจำลองตำแหน่ง อ่ะ แล้วก็ให้เลือก เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับ ให้ไปที่ Play Store จากนั้นให้พิมพ์คำว่า Fly gps นะครับ มันจะขึ้นมาเลย แล้วให้เลือก Fake จี พี เอส แล้วก็มีภาษาจีน เออ จีน อ่ะ เสร็จแล้วติดตั้งนะครับ อะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้น ให้มาที่ที่ผมบอกนะครับ ปึ๊บ ก็มาที่ไฟล์ จี พี เอส นะครับ กดไปเลย ปาบ เรียบร้อยนะฮะ ปิดไปเลย ปิดไปเลย หลังจากนั้น ให้เข้าแอปไฟล์ จี พี เอส นะครับ คนที่ได้จะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย สามารถใช้แอปได้ตามปกตินะครับ ก่อนอื่น ก็ดูที่ตัวผมนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วผมขอแนะนำนะครับว่าให้อยู่ในจังหวัดของเราไว้ก่อนนะฮะ อย่าพยายามเอ่อบิดไปต่างจังหวัดนะฮะ หรือออกนอกประเทศนะครับ ไม่งั้นคุณจะติดซอฟต์แบนนะครับ ทันที สี่ชั่วโมงนะฮะ หรืออาจจะเป็นวันเลยก็ได้นะครับ ก็แนะนำอย่าเพิ่งห้าวเลยครับ <laughs> ให้ไปใกล้ๆก่อนนะฮะ สักจังหวัดเราก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดคนอยากแบบว่ามั่นใจนะฮะ อยากหรือว่าอยากไปจับ Pokemon ที่สยามพารากอนก็แล้วแต่ฮะ <laughs> อ่า ผมก็จะเอาในจังหวัดของผมนะฮะ ก็ให้พิมพ์ไปนะครับ สิ่งที่ที่เราอยากจะไปนะครับ ในตอนนี้ ปึ๊บ ก็ search ไป อ้าวไม่มี อ้าวผมไปที่ Favorite แล้วครับ อืม ผมก็บันทึกจุดไว้แต่ละจุดนะครับ <laughs> แล้วก็ค่อนข้างคล้ายกันนะครับ เนี่ยกดตรงนี้นะครับ จี พี เอส Service Run นะครับ แล้วให้เลือกอันที่สามครับ Joystick Location Mode นะครับ ให้เลือกเป็นให้เลือกแบบเป็นจอยเอ่อของ Location มันนะครับ ก็พอกดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้สำหรับคนที่ขึ้นเตือนนะครับ ก็ขอบอกไว้เลยว่าอดครับนะฮะ ก็มันจะมีวิธีหนึ่งก็คือใช้ Xposed นะครับ Installer ซึ่งผมไม่แนะนำเพราะว่าเครื่องไหนที่มันไม่รองรับนะฮะ อาจจะพอรีเครื่องปุ๊บ อาจจะบูตแบบบนลูปนะครับ ก็คือเครื่องเปิดไม่ติดนั่นเองนะฮะ ต้องแฟลชรอมใหม่หรือว่าลงรอมศูนย์ใหม่นะฮะ ซึ่งก็คงจะต้องถามหาช่างนะครับ ถ้าทำไม่เป็น ก็หลังจากนั้นให้เข้า Pokemon Go นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ จบ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ทำแค่นี้เองนะครับ ให้เปิด จี พี เอส ไว้ด้วยนะครับ นะฮะอ้อลืมบอก เวลาเปิด จี พี เอส นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปิดแค่นี้นะครับ ให้มาเปิดที่แอป Google ด้วยนะครับ เอ้ย บ้า นี่ครับ ประวัติตำแหน่งนะครับ แล้วให้เปิดอันบน ให้เปิดไว้นะครับ ให้ประวัติมันจะประมวลประวัติครั้งสุดท้ายของเครื่องเราไว้ด้วยครับ ก็ดีมาก ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามกีฬานะครับ ประจำจังหวัดของผมนั่นเอง ตอนนี้ก็มีเอ่อฟูจิกิดาเนะนะครับ วิธีการเดินนะครับ ให้เรากดไปที่ทิศเหนือก่อนนะครับ ซึ่งทิศเหนือพอขึ้นตรงปุ๊บจะไปทางเหนือนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้นะครับ นี่ครับตะวันออกตะวันตก โอเคตามนั้น สามารถหมุน PokeStop ได้นะครับ ก็จะได้ของมานั่นเอง ก็คลิปนี้นะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้านะครับ อาจจะเออสอน iOS ต่อนะครับ <laughs> ก็ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจนะครับ ก็ทิ้งเอ่อความเห็นไว้นะฮะ เดี๋ยวผมมาตอบ ตอบเร็วอยู่แล้ว มั้ง <laughs> นะจะตอบประมาณตอนเย็นแล้วครับ ก็มาตอบแน่นอนฮะ ก็สวัสดีครับเอ๊ะ มันปิดยังไงวะ โอเคครับ บ๊ายบาย